ผมเจอบอนสีลูกไม้เมล็ดต้น โตหน่อยนะครับนี่ครับ ลาก ลากทะลุกระถางสี่นิ้ว แบบว่า <laughs> ยาวเลยนะครับ รากยาวพอๆกับก้านเลยนะครับ
รังบอนนครสวรรค์เรียกสั้นๆ
ก็ ทนไม่ไหว เลยต้องมาจับเปลี่ยนกระถางให้เขาหน่อยนะครับ
ต่างก็มีมาก
เขาพร้อมที่จะใหญ่แล้วต้นนี้นะครับ
ได้ลวด
เขาพร้อมที่จะใหญ่ยักษ์สวยงามเป็นแม่ได้แล้ว
สีที่รังบอน
ไอเราก็ไม่จับเขาเปลี่ยนสักที ใบเหมือนออกจะม่วงม่วงด้วยครับ ใบด่างออกจะสีม่วง มันมีชมพูกับเหลืองปนกันอยู่ มีเขียว ผมดูแล้วมันน่าจะเป็น ให้สีม่วงได้นะครับ แทงเข้มๆ ด่างทุกใบเลยครับต้นนี้ ด่างทุกใบ สวยมาก นับว่าสวยเลย ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะครับโอ้โหโชคร้าย เพราะว่า ชื่อเรือน ชื่อเรือนรางพยายามจะเดาก็เดาไม่ออก เดี๋ยวต้องรอ ต้นที่รู้ชื่อ คู่พี่น้องเขานะครับเอามาเทียบ แต่ใบแบบนี้มันก็เป็นใบยาวนะครับ เป็นใบยาว แล้วก็ ด่างขาวเขียว ด่างขาวเขียวสวยงามมากเลย ทำให้เป็นบอนสีสามโลห้าสิบไม่ใช่นะ <laughs> รถไม่ค้ามาพอดี มุกสามโลห้าสิบนี่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับมีบอนสี ที่เป็นลูกไม้เมล็ดพวกนี้ อันนี้นี่คือชุดต้นนี้นี่ก็คือชุดพวกนี้เนี่ยนะครับ <laughs> ดูดิครับ เขาต้องเป็นอยู่ในวัยที่ไปถึงไปมากกว่านี้แล้วด้วยซ้ำนะครับ แต่อันนี้เราก็ยังเหมือนเรากักเขาไว้ในกระถางเล็กอยู่ครับผมไม่มีเวลาปลูกเลย ถ้าไล่ไล่ปลูกขึ้นมาให้หมดก็มันก็จะเป็นไซส์เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย <laughs> ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ เดี๋ยวมีบอนสีสวยๆมาให้ชมแล้วก็แบ่งปันที่หน้าเพจนะครับ มีบางท่านถามว่าเลี้ยงเอาไว้โชว์อย่างเดียวหรือว่าขายด้วย ทั้งสองอย่างนะครับผมแบ่งจำหน่ายด้วยแต่บอนที่ผมจำหน่ายขอให้มีจำนวนสักนิด มีจำนวนสักหน่อยนะครับผมก็มีท่านก็มีถืออยู่ด้วยกัน ก็จะได้ดูพัฒนาการเปลี่ยนแปลง เลี้ยงสวยๆไปพร้อมๆกันนะครับฝากติดตามด้วยครับ